แต่ใจจริงๆงงจังเลยก็ฉันไม่เคยไม่เคยจะคิดมาก่อนว่าเธอจะมาว่าเธอจะมามาขอคืนดีแต่ตกคือใจก็มันก็ไม่น่าเป็นไปได้จริงๆยังไงยังไงดีกลัวเธอลำบากจังเลยทำไงดีทำไงดีกลัวเธอจะไม่เข้าใจจริงๆอันที่จริงฉันก็ไม่ได้โกรธนะยังไม่ลืมเธอแต่ไม่เอาหรอกแต่เพราะเกรงใจไม่เอานะเกรงใจ
ไม่ดีดอกเกรงใจ
ไม่เอานะเกรงใจ
ไม่ดีดอกเกรงใจ
ไม่เอานะเกรงใจ
ไม่ดีดอกเกรงใจ
ไม่เอานะเกรงใจ
ยังไงก็เกรงใจ
สงสัยเธอลืมเธอคงลืมว่าฉันไม่ดีไม่ดียิ่งคบยิ่งเบื่อไปไปมามาไปไปมามามาขอคืนดีเกิดอยากปรับตัวทำไมทำไมเธอลังเลใจจริงๆ
ยังไง ยังไงดีกลัวเธอลำบากจังเลย ทำไงดี ทำไงดีกลัวเธอจะไม่เข้าใจ จริงๆ อันที่จริงฉันก็ไม่ได้โกรธนะ ยังไม่ลืมเธอแต่ไม่เอาหรอก แบบว่าเกรงใจ
ไม่เอานะเกรงใจไม่ดีหรอกเกรงใจไม่เอานะเกรงใจไม่ดีหรอกเกรงใจไม่เอานะเกรงใจไม่ดีหรอกเกรงใจไม่เอานะเกรงใจยังไงก็เกรงใจต้องโทษที่ต้องโทษที่ต้องโทษที่นะ
อย่าว่ากัน อย่าว่ากัน อย่าว่ากัน
ของเข้าใจของเข้าใจของเข้าใจนะอย่าว่ากันอย่าว่ากันอย่าว่ากัน
สงสัยเธอลืม เธอคงลืมว่าฉันไม่ดีไม่ดี ยิ่งคบยิ่งเบื่อ ไปไปมามาไปไปมามามาขอคืนดีเกิดอยากปรับตัวทำไมทำไมเธอลังเลใจจริงๆ
ยังไงยังไงดีกว่าเธอลำบากจริงเลยทำไงดีทำไงดีกว่าเธอจะไม่เข้าใจจริงๆอาจจริงๆฉันก็ไม่ได้โกรธนะยังไม่ลืมเธอแต่ไม่เอาหรอกแบบว่าเกรงใจไม่เอานะเกรงใจไม่ดีเราเกรงใจไม่เอานะเกรงใจไม่ดีเราเกรงใจไม่เอานะเกรงใจไม่ดีเราเกรงใจไม่เอานะเกรงใจยังไงก็เกรงใจไม่เอานะเกรงใจไม่ดีเราเกรงใจไม่เอานะเกรงใจไม่ดีเราเกรงใจไม่เอานะเกรงใจไม่ดีเราเกรงใจไม่เอานะเกรงใจยังไงก็เกรงใจ
โอ้โห
โอ้ยหอบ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 
น่ารัก มากๆเลยนะครับ เยี่ยมยอดทั้งสามคนเลยนะครับ โค้ชปานครับ
สุด
เดี๋ยวอย่าเพิ่งเหนื่อย
เอาถ้าเหนื่อยเดี๋ยวผมไปโค้ชตู่ก่อนนะ
เอาประตูก่อนเลย
เลือกยากมากอะผมว่าถ้าผมเป็นซานินะครับ
บอกตรงๆนะไม่ได้ฟังร้องหรอก ดูครบรวมๆก็เพลินหนังหัวจะแย่แล้วเนี่ยยิ้มจนเมื่อยหนังหัวไปหมดแล้วนะคะ
ดูเต้นนะฮะ ใช้หนัง
หนังหัว
ใช้หนังหัวดูเหรอ
ก็คุณไม่ยิ้มคุณยิ้มกว้างๆคุณจะเมื่อยหนังหัวตรงท้ายทอยเนี่ย ปวดหัวไปหมด น้องสแน็คทำได้ดีนะครับถึงแม้ว่าเกรงใจของเราต้องเปลี่ยนไมค์มาแหมมันเป็นภาระเนอะนะเป็นภาระของหนูใช่ไหมเรื่องไมค์นะไม่ติด headset นะ
แต่เป็นมันเป็นท่าเกรงใจที่แมนที่สุดเท่าที่พี่อู๋เคยเห็นมามันแข็งแรงมาก
มันแมนมากๆจริงๆ
เหมือนเรากำลังม้าชิวเป็นทหารเท่มากครับ
เอ อ
ขอบคุณโค้ชตู่และโค้ชปานนะครับ อันนี้ผมว่าหนักใจที่สุดแล้วชุดเนี้ยกลุ่มเนี้ยแหละครับ
จริง
โค้ชซานิว่าไงบ้างครับ
จริง โอ้ย
ไหวจะเคลียร์ไหมล่ะ
เต้นไส้แตกอะ มีอย่างหนึ่งเลยแม่แม่อันหลังอะลูกไม่เอานะเกงใน กระโปรงสั้นมาก นางก็เต้นเปิดเผย
เออเออ
จริงใจ
จริงใจน่ารักค่ะน่ารักแต่คำว่า
อ๋อ
The Voice คิดวันนี้ คือทุกคนก็จะเห็นแล้วแหละว่า เด็ก ที่เป็นเด็กจริงๆแล้วใสมากแล้วเราใส่สีอะไรให้เขาไม่ได้เลยคือเขามาของเขาอยู่แล้วเนี่ย เป็นแบบวันนี้ มัน เป็นผู้ใหญ่อย่างเรามันอิ่มนะคะมันอิ่มดูแล้วอิ่ม น้องเดียเนี่ย รู้จัก ใช้เสียงเอาเสียงตัวเองอะที่ที่เป็นเอกลักษณ์ของตัวเองอะมาใช้ในเพลงนี้โดยที่แบบ เป็นผู้ใหญ่บางคนยังคิดไม่ถึงเลยมั้งยังคาดไม่ถึงเลยว่าเราจะนำมาใช้นำมาประยุกต์ใช้ยังไงแต่ว่าเดียทำได้วันนี้สุดยอดสแน็ค หล่อมาก สองคนข้างๆนี่เหมือนเป็นคนที่เราไม่ได้เลือก ไม่เอานะเกรงใจ โบกมืออย่างเดียวโบกมืออย่างเดียว สบาย ร้องดีลูกน่ารัก น่ารักมากเลยอ่ะแบบว่า เออพี่ก็ไม่ค่อยได้ดูร้องเหมือนกัน
เอา
ก็แต่สนุกค่ะสนุก
เพลินนะคุณ
entertain สนุกมาก เมเม่ ชอบมากเลยอ่ะคุณเข้าใจคุณเข้าใจอย่างเงี้ย ไม่รู้ไปเอามาจากไหนอะลูกเต้นไส้แตก
คุณ
ดีค่ะชอบน่ารักสามคนนี้น่าจะอยู่ด้วยกันแบบเอาครูสอนนะลูกครูสอนยังไงลูก
ครูสอนค่ะ
ผมเข้าใจทำไมทำไมสิ
คุณเข้าใจคุณเข้าใจคุณเข้าใจ
โอ้ย
โอ้โห
แต่ว่าก็ต้องเลือกแหละค่ะก็ต้องเลือก
สนุกแล้ว อืมเนาะ
คือทุกคนอะดีหมดเลยค่ะวันนี้แต่ว่า เอาคนที่แบบว่า พี่คิดว่าสมบูรณ์ ดี แม่นยำที่สุดในวันนี้นะคะ คงเข้าใจพี่นะ
อย่าเกลียดกันก็พอ
โอ้โหหวาดเสียว
หวาดเสียวหรือหวาดกลัว
พี่หนูเลือกยากกว่าเดิมอีกค่ะ
เออ
แต่ต้องเลือกแล้วค่ะ
เออ
พี่ ให้เดียแล้วกัน
น้องเดียครับ เอาละครับก็ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับน้องสแน็คกับน้องเมเม่ด้วยครับเก่งมากทั้งคู่เลยครับ